สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ ช่องช่างพงพาเลาะนะครับ ในที่สุดนะครับ การรอคอยก็ประสบความสำเร็จนะครับ พี่น้อง FC เนาะ มาแล้วนะฮะรถเกี่ยวข้าว นะครับ พี่น้องเนาะก็ญาติกันนี่แหละนะครับ พี่น้อง ญาติ นะครับ หอยน้ำมันเบิดบ่
เป็นแบบนี้
บ่
ก็สมาทีแรกเลย
ไปลุ้นกันนะครับ พี่น้องในวันนี้เนาะ นาของผมนะครับ จะเท่ากับปีที่ผ่านมาหรือเปล่าเนาะ ปีที่ผ่านมาเนี่ยได้4อุ้มนะครับเนาะแล้วก็ที่ผมเกี่ยวใช้ เกี่ยวเองเนาะทุกท่านเนาะ ได้30กว่ากระสอบนะครับ ก็ตีไป5อุ้มเนาะทั้งหมด นะครับอ่ะ5อุ้มก็114กระสอบนะครับ มาดูปีนี้เราจะได้5อุ้มหรือเปล่า นะครับ โอ้วันนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนด้วยนะฮะ <laughs> นะกลัวฝนตกด้วยนะครับ ดูทางภูหลวงนะฮะมืดมานะครับพี่น้องหนุน เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
เอาเลย
เอาเลยเกี่ยวเลย
เอาเลย
แปลงนี้เราก็ไปห้ามมาพูดละ เริ่มแล้ว ก็ ดูไม่แก่เท่าไหร่นะให้ FC นะแปลงนี้แปลงตะกร้านะครับ ก็มันกระเทินนะครับ เพราะว่าแปลงอื่นๆเนาะมันแก่เต็มที่แล้วนะครับ พี่น้อง เหลือแค่แปลงเดียวเนาะเดี๋ยวปีนี้นะครับทุกท่านเนาะ ไม่ใช่เนาะปีหน้าเนาะ ปีนี้แหละเนาะ <laughs> นะเดี๋ยวผมจะทำ กั้นนะ ทำตะกร้าใหม่นะครับ พี่น้องทำให้มันแปลงเล็กๆกว่าเดิมนะครับ ซึ่ง มัน เสียเวลาเนาะทุกท่านเนาะ นี่ ก็จะคั่น กลางนะครับเนาะแล้วก็ตรงนี้ก็จะทำเป็นแปลงเดียวกับด้านโน้นเลยนะครับ โอ้เห็นไหม แป๊บเดียว นะครับ โอ้ได้รถเกี่ยวนี่ก็ดีเนาะทุกท่านเนาะ โอ้ลืมถามเนาะเจ้าของรถว่า ได้อุ้มละกี่กระสอบนะครับ โอ้เกี่ยวละเอียดดีนะครับพี่น้อง เดี๋ยวเก็บข้าวก่อนนะครับพี่น้อง ไม่หมดเท่าไหร่เนาะ ข้าวมันล้มนะครับ นี่แปลงนี้นะครับทุกท่าน <laughs> โอ้โหสุกอย่างเต็มที่เลย นะครับ เห็นไหม โอ้หล้มเมื่อวาน นะ โอ้ ทุกวันนี้มันทันสมัยเนาะทุกท่านเนาะ <laughs> ใช้เครื่องจักรหมดแล้วนะครับพี่น้อง ถ้าใช้คนเกี่ยวโอ้มันเชยนะครับทุกท่านเนาะ ไม่ทันกินนะครับ แล้วก็มันหลายขั้นตอนด้วยนะครับพี่น้อง แปลงตะกร้าได้ ถึงอุ้มหรือเปล่าเนาะ โอ้ ดี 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 แจ๋ว แจ๋ว ข้าวล้มก็จะเกี่ยวยากหน่อยเนาะ โอ้ แจ๋ว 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 โอเคครับทุกท่านเนาะ ลุ้นจะได้กี่อุ้มนะฮะ สวัสดีครับ